สวัสดีครับ วันนี้ชิโนทาร์มเมอร์เสียมาอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เสียนะครับ ส่วนตัวที่มีหน้าจอติดอยู่นี่ ที่หน้าจอแสดงผลโชว์นี้ก็คือตัวดีนะครับ มีสัญญาณ Input นะครับ เป็นไฟกระแสสลับนะครับ 220 โวลต์ Input ฝั่งนี้นะครับ เข้ามาเท่าไหร่ 200 เห็นไหม 234 โวลต์นะครับ ฝั่ง output ขาออกนี่ครับด้านล่าง ออกมาเท่าไหร่ 234 โวลต์จุด1โวลต์เหมือนกันนะครับ ไฟ AC เดี๋ยวจะเอาโหลด เป็นหลอดไฟหลอดไฟนะครับใส่ นะติดไหม output นะครับ ติดนะครับ เป็นหลอดไส้ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน แล้วจะลองตัวเสียให้ดูนะครับ เปลี่ยน ตัวนี้เสีย ตัวดีตัวนี้นะครับเอาออกไปตัวนี้เสีย มันน่าจะอยู่ที่อายุการใช้งานมัน นะครับ 3-4 ปีก็น่าจะมีอุปกรณ์ที่เสื่อมนะครับ ตัวนี้ที่เสีย เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กนะครับทำอะไรระวัง นะครับเป็นไฟ220 โวลต์เสียบแล้ว นะครับไม่มีอะไรติดเลย วัดสัญญาณ Input นะครับด้านบน เข้ามานะครับมีไฟ นะครับ Input มีสัญญาณเข้ามานะครับฝั่ง Input นะครับ Input ฝั่งข้างบนนะครับ มีไฟเข้ามาแล้วนะครับ แต่หน้าจอไม่ติดนะครับ Output ไม่มีสัญญาณนะครับเดี๋ยวผมจะพาซ่อมนะครับง่ายๆ เดี๋ยวจะบอกเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนอุปกรณ์แค่ตัวเดียวนะครับวันนี้เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน เปลี่ยนอุปกรณ์ตัว C แค่ตัวเดียวนะครับ ปลดสายออกนะครับการแกะ สติกเกอร์เข้าไว้ก่อน ออกไว้ก่อนแปะไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วก็กิ๊บ สีฟ้าๆนี่ออกนะครับ ปลายเข็มมิเตอร์กดลงไปนี้เขี่ยตรงนี้นะครับ เขี่ยทั้งสองด้าน ออกแล้ว นะครับวางไว้ ขันน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ ขันน็อตสองตัวนี้ออก น็อตออกแล้ว แกะฝา แกะฝาอย่างนี้นะครับ ดึงสายซ็อกเก็ตที่ไปข้างหน้าจอออกนะครับ เพื่อแยกมันออก พลิกบอร์ดมานะครับ สีที่ผมจะพาเปลี่ยนคือ สีตัวนี้นะครับ ตัวเล็กๆ เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ ค่าน่า 4.6 ไมโครนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนปุ๊บหน้าจอติดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เปลี่ยนก่อนเสียบหัวแรง เดี๋ยวคลายประจุนะครับ คลายประจุไฟ 300 หนึ่ง ดูขั้วเลยนะครับ ฝั่งที่มีขีดจะเป็นฝั่งลบนะครับ สีตรงนี้ capacitor นะครับ แบบนี้ ตัวนี้ วิธีการเอาออกครับ ใช้คีมบิดบิดก็ออก ค่อยๆบิดนะครับ คีบให้แน่น คีบที่อุปกรณ์ครับ หมุน หมุนไม่ต้องยกครับ หมุนไปหมุนมา ออกแล้วนี่ นะครับ 4.7 ไมโคร 50 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมมีค่าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูกัน ผมมีค่าเท่าไหร่ 2.2 บาท แต่ผมมีแบบนี้นะครับ ผมมี 2.250 โวลต์ เดี๋ยวลองใส่ดู ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ ตัดขาให้สั้นพอเหมาะนะครับ ใช้หัวแรงเลยนะครับ หัวแรงไร้ตะกั่วก่อน ให้มันร้อน ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ ผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปแทน บวกลบ งอขาเขาหน่อยก็ได้ งอให้ได้ทรงตามมุมองศา มันจะได้บัดกรีง่ายๆนะครับ ผมใส่ประกอบไปแล้วนะครับ บัดกรีเข้าไปแล้ว แล้วเวลาประกอบก็ใส่ไปเหมือนเดิม ตัว C ตัวนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ ประกอบก็ใส่ไปเหมือนเดิม จะได้ทดลอง ใส่ด้าน ได้ปิดฝาง่ายๆนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อย นำฝั่งหน้าจอมาเสียบกลับเข้าที่เดิม ฝนก็ตกพรำๆทั้งวันเลยครับ เสียบให้แน่น ใส่เข้าในฝั่งอินฝั่งเอาให้ถูกนะครับ ลองดู โอเค เรียบร้อยนะครับ ขันน็อตเลยก็ได้ เดี๋ยวจะได้เทสทีเดียว จะติดไหมเดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ทุกครั้งที่มาผมก็ซ่อมแค่นี้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก ต่ออิน เดี๋ยวขอไฟต่อเข้าหน่อยครับ ลายเข้าลาย นิวตันเข้านิวตันนะครับ เวลาต่อสาย เขาเขียนกำกับไว้ในเพจบอกอยู่นะครับ จะติดไหมน่าจะติดนะ เพราะทุกครั้งผมก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ โอเค เดี๋ยวเสียบเลยไหมนะครับ เสียบเลยไหม เอาเสียบนะ เสียบเลยนะครับ ติดแล้วครับ โอเค น่าจะใช้งานได้ปกตินะครับ เช็คสัญญาณอินพุตนะครับ เข้าแล้วครับ อินพุตมา ถ้าจอติดอย่างนี้สัญญาณเอาพุตน่าจะออกแล้วแหละ ดูที่จอ ดูที่มิเตอร์นะครับ ออกมาแล้ว 233 32 โวลต์นะครับ ระหว่าง Input กับ Output นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เอาโหลดเป็นหลอดไฟใส่ฝั่ง Output ดูนะครับ ปรากฏว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อนนะครับ นี่คือวิธีการซ่อมชิโนทาร์มเมอร์นะครับ เผื่อใครไปเจอเสียหน้างานนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์ไปด้วยก็ซ่อมง่ายๆนะครับ ไม่ยาก ง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้พบเห็นนะครับ หรือคนที่สนใจนะครับ ลองไปทำดู คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ